สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม กับอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผม ฤดูหนาวแห่งความสิ้นหวังนะครับผม มา อันนี้เป็นวันที่สองนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อเครื่องทำความร้อนมาที่บ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ เหมือนเขาจะให้ตกแต่งเหมือนบ้านหลังแรกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา ของพวกนี้มาแต่งนะครับผม พวกไฟแสงสีต่างๆนะครับผม โอเค ส่วนทางเส้นทางที่ผมเลือกคือตรงนี้นะครับผม นี่เลย ใครที่จะต่อตามผมก็ได้นะครับผม ใครที่ยัง ไม่ต่อก็สามารถดูเป็นแบบได้ครับผม ส่วนความคิดเห็นที่พี่ๆเขาบอกมาหลังจากที่คลิปที่แล้วบอกมา เขาบอกว่าให้ต่อจากข้างล่างนี่แหละครับผม จะเป็นการประหยัดท่อมากกว่านะผม โอเค ส่วนฝั่งนี้ผมจะต่อไปแค่หลังเดียวนะผม หลังแรกที่เขาให้ต่อนะผม เอ่อ ข้างล่างจะประหยัดกว่านะผม เท่าที่ผมนับดูนะผม นี่เลยเราก็ต่อจากข้างล่างขึ้นไป โอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะไปหา ของจาก ที่เดิมนะผม จากอีเวนต์นะผม แต่ก่อนจะไป เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน อันนี้มันรี เหมือนเวลาเนี่ย มันจะรีตามเวลาปกติของเราเลยนะผม คือมันจะรีตอนเก้าโมงเช้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะผม มากดตอนไหนก็ได้ครับผม เอ่อ แล้วผมก็มีอันนี้ปืนที่ทำเสร็จแล้วก็มีพี่ๆน้องๆเขาบอกมาว่าใช้คบเพลิงตีอ่ะ ผีจะตายเร็วกว่า เดี๋ยววันนี้เราเราไปลองทดสอบกันดูครับผม แล้วก็มีปืนสกาตรงนี้ที่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วป่ะ อย่าลืมว่า เอ่อ สกาเนี่ยเราต้องทำการ อัปเกรดที่บ้านเราก่อนนะผม ปรับแต่งมาเรียบร้อยแล้วเราค่อยมายัดตรงนี้เพิ่มนะผม โอเคป่ะ เราไปลุยกันดีกว่าครับผม ของก็ตามนี้เลย นี่นะผม อันนี้ผมเดินเข้าไปเปิดแมปไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันก็อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมง เออ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงคือตรงนี้นะผม คือผมไม่ได้ดูไว้ทุกคนเนี่ย มัน มันมีบอกอยู่ว่าที่ไหน drop อะไรบ้างนะครับผม เออ อันนี้ต้องขออภัยด้วยครับผม <laughs> ไม่ได้ดูจริงๆครับผม โอเค อันนี้ก็ drop สีฟ้า อันนี้ drop สีแดง แล้วก็ไฟหลากสีนะผม โอเค ที่บังเกอร์ อันนี้ไม่ drop บังเกอร์นะครับผม อ้าว ผมกดมาเฉยเลย งานเข้าแล้วทุกคน ว่าจะกดให้ดูเฉยๆนะครับผม ไม่ได้ว่าจะมาลงบังเกอร์นั่นแหละ อันนี้ผมก็เติม วี ไอ พี มาเรียบร้อยแล้วทุกคน ไม่ไหวทุกคน เพราะว่าเราจะมาเล่นแบบจริงจัง คือผมกลับมาเล่นผมก็ต้องการที่ซ่อมปืนนะผม โอเค ปะ เรากลับไปที่ปั๊มน้ำมัน เพราะว่า คือผมจะไม่เสียพลังงานนะ ถ้าเป็น วี ไอ พี วิ่งไปปั๊มน้ำมันนะครับผม เอ่อ สำหรับพลังงานนะครับผม รู้สึกว่าตอนนี้ใช้เหรียญทองซื้อไม่ได้แล้วนะครับผม หลักๆก็จะเป็นการดูโฆษณาจะได้มาเท่าไหร่สิบกว่า พลังงานหรือเปล่า แล้วก็ได้จากหมอพลังจิตนะครับผม มีสองอย่างเท่านี้ครับผม ที่จะได้รับพลังงานมานะครับผม โอเค เข้าไปในแมปกันดีกว่า มา ลองดูครับผม เขาว่าเขาเพลิงตีดีมาก แต่ว่าตัวไหนตีไม่ได้เราก็ใช้มีดฟันดีกว่าครับผม มันยังเบาอยู่นะ สามสิบหกเลยเหรอ ก็ได้อยู่นะทุกคน เหมือนมันติดเอฟเฟกต์เผาไหม้ด้วยนะครับผม โอเค ตรงนี้ได้ไฟมาด้วยครับผม ไฟแล้วก็ท่อนะครับผม เก็บมา อุ้ย ว่าจะกดออก ทำไมมันกดแบบค้างๆวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย นี่เลย อุ้ย ใช้ได้อยู่นะทุกคน แสดงว่าจุดอ่อนมันคือไฟทุกคน ซอมบี้ที่เป็นขอบไอ้นี่นะ ขอบสีฟ้าเนี่ย ซอมบี้หิมะเนี่ยทุกคน ขอเรียกว่าเป็นซอมบี้หิมะนะครับผม จุดอ่อนคือไฟไว้ทุกคน ถ้าเราใช้ไฟตีอ่ะ มันจะเข้า damage ที่แท้จริงนะครับผม damage จะไม่ลด แล้วก็ไม่หายไปนะครับผม โอเค อันนี้ได้ไฟสีแดงมากับท่อ ผมจะเอาแค่ไฟกับท่อ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ที่ไปทำอัปเกรดปืนนะครับผม โอเค ปั๊มเลือด ปั๊มอะไรให้เต็มครับผม ถ้าย่องตีได้เราย่องตีนะผม โอเค แท็กมาเลย มา อีกฝั่งนึง ตอนแรกผมก็งงอยู่เว้ยทุกคนว่าตรงเนี้ยมันเดินเข้ามาได้ไหม โอเค รอบนี้ไม่ได้ขุดนะครับผม กับดัก ลองชนดู โอ้โห รู้แล้วว่าชนว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม <laughs> ถ้าเราชนมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ทำไมมันไม่ติดหมดทุกตัววะทุกคน ถ้ามันติดหมดทุกตัวมันจะดีมากเลยนะ ตีแบบกระจาย แล้วเผาไหม้แบบกระจายนะครับผม โอเค เก็บมา ถ้าเราไม่ลุยมันก็ไม่รู้ทุกคน เออผมขอแก้ว่ามือใหม่ อาจจะเล่นยากแต่จริงๆมันมันต้องใช้ไอ้ไฟอ่ะครับผมในการสู้ซอมบี้น้ำแข็งนะครับผม พอไหวอยู่นะทุกคนเนี่ยดูดิเดี๋ยวผมตี เนี่ยมันถือว่าตายเร็วอยู่นะทุกคนสิบสองแล้วมันมีเอฟเฟกต์เผาไหม้ด้วย แต่ถ้าใช้ปืนยิงเลยอ่ะ เปลืองกระสุนมากครับผมเปลืองปืนมาก เพราะฉะนั้น เออแต่ว่ารอบแรกมันมันแจกไอ้นั่นให้อยู่นี่เดี๋ยวเราค่อยทดลองครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปยิงไอ้อ้วนนะปืน ตีสิบสอง อุ้ยไม่ไหวทุกคนเนี่ยเห็นปะ สิบสอง มันก็ตีสิบสองเหมือนกัน โอเคตีตัวเล็กไปก่อนครับผม สิบสองสิบสี่สิบห้าโอ้โหดูดิมันดูดเลือดรัวๆเลย มาลองดูครับผม อุ้ย อุ้ยแรง แรงทุกคนดูดิ อุ้ยแรงแรงจริงแรงจริงทุกคน อ๋อแบบนี้นี่เองทุกคน สรุปก็คือนี่ครับผมทำปืนไฟนะผม ง่ายเลยทุกคน อันนี้ถือว่าเคลียร์ง่ายเลยทีนี้ มาลากมาก่อนครับผม มีดพาตีสิบแปด ส่วนคบเพลิงตีสิบสองนะผม โอเคอันนี้ผมใช้ปืนยิงเลยแล้วกัน วิแรงว่ะทุกคน คือผมเพิ่งรู้ว่าปืนกระบอกนั้นมันยิงแรงขนาดนี้เลยทุกคนรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ก็วันนี้แหละทุกคน ปกติผมทิ้งเลยนะครับผม ถ้าเจอก็น้อยครับผมที่ผมจะเก็บมาด้วยนะอันนี้ต้องเก็บมาเยอะๆแล้วทีนี้ ทำกระสุนไฟใส่โอ้แรงมากเลย โอเคเคลียร์ง่ายมากเลยนะทุกคนดูดิ อันนี้เราก็ใช้ปืนยิง ดอกละยี่สิบห้านะผม ไม่นึกสภาพจะเป็นลูกซองจะขนาดไหนโอเคเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมลองเอาลูกซองมานะผม เรียบร้อยอุ้ยง่ายมากเลยทุกคน ต่างจากวันแรกที่เราลงมากเลยครับผม โอเคกล่องตรงนี้ แท็กก่อนนะผมมาค่อยเคลียร์ผี โอเคเรียบร้อย อันนี้อีก ที่หนึ่งนะผม โอเคมีอาวุธแล้วก็ไฟ มาเก็บมา อาวุธเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่รู้ว่าจะเอาอะไรทิ้งนะครับผมใช้นี้ให้หมดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บนะครับผม ถ้าไม่ลืม วงเล็บว่าถ้าไม่ลืม โอเค เออไม่ได้กลัวแล้วตอนเนี้ยมา นี่หนึ่งสองสาม แรงกว่าทุกคนแรงจริงแล้วมันมีเอฟเฟกต์เผาไหม้ด้วย โอเค เรียบร้อย ไม่มีอะไร drop นะครับผม แป๊บเดียวจะถึงห้องบอสแล้วเนี่ย จะถึงที่บอสอยู่แล้วทุกคน อันนี้ ใช้คบเพลิงกับกระสุนไฟนะผม จะดีมากเลย เออ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะซ่อมได้ไหมทุกคน คือผมเอาสกามาด้วยใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราใช้ให้พังแล้ว เอาลองเอาไปซ่อมดูครับผม รู้สึกว่าเล่นง่ายมากเลยทุกคน มา ข้างในนี้จะมีบอสนะผม อันนี้ไอ้อ้วน ใช้ปืนยิงไปก่อนนะผม ดอกละยี่สิบห้าเหมือน อารมณ์เหมือนปืนเจาะเกราะเลยนะทุกคน เออ มันแรงจริงครับผม โอเค ตรงนี้ ยิงไปเลยครับผม ตีก่อน ตีไม่ได้ครับผม คือมันฟื้นเลือดแรงมากเลยทุกคน เรียบร้อย อืม กินอันนี้แล้วกันครับผม มา โอเค เรียบร้อย อีกกี่ตัวเนี่ย ตรงนี้ โอเค เก็บมาก่อนครับผม ที่เหลือตรงนี้สองตัวใช่ไหม โอเค เรายิงไปเลยครับผม มันจะมีโอกาสติดนะผม มันไม่ใช่ว่ามันจะติดทุกนัดนะทุกคน เหมือนยิง เพิ่มโอกาสติดนะผม บางดอกมันจะไม่ติด งานเข้าแล้วพังละ มาดูสกาทีนี้ โอ้โห สกาบอกเลยทุกคน สนั่น เอาเรื่องว่ะทุกคน แป๊บเดียวนะเนี่ย บอกเลย โอเค เหลือแค่บอสแล้วทุกคนตอนนี้ นี่เลย ตีเลยครับผม นี่ สามสิบหก เปิดก่อนนะผม เขาบอกว่าเอาคบเพลิงตี มันจะเข้า สิบสอง อูจริงว่ะทุกคน จริงครับผม แล้วก็ติดเอฟเฟกต์ด้วย อุ้ย แต่ทำไมบอสมันตี มันเด้งเลือดทีละสามสิบวะทุกคน <laughs> มันก็เด้งสามสิบอยู่แล้วนี่ เราต้องหลบหาจังหวะหลบให้ดีๆนะทุกคน ถามว่าตีได้ไหมมันก็ โอ้โห ถ้าโดนสวนกลับมา ฟื้นสามสิบเลย อ่ะ ฟื้นรัวๆแล้วทุกคน ไม่ไหวว่ะทุกคน โอเคสกาดีกว่าทุกคน นี่เลย โอ้โห สี่สิบ damage ขึ้น สี่สิบ นะผม แรงมากทุกคน เรียบร้อย โอ้โห เร็วมากทุกคน สกานี่มันดีจริงๆว่ะทุกคน โอเค โอ้ ปืนหนึ่งกระบอกเนี่ยจะฆ่าบอสได้ประมาณ สองถึงสาม รอบเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นของเหมือนเดิมใช่ไหม โอ้ รอบนี้เป็นไอ้อ้วนว่ะ มาดิ ไอ้อ้วนก็ไอ้อ้วนดิ เออ ตายไหมน่ะ โอเค ตายแล้ว ดูดิ กระจุยครับผม ละลายทุกคน บอกได้คำเดียวว่าละลายจริงๆครับผม อันนี้ แรงจริง โอเค ที่เหลือก็เก็บของแล้วครับผม หมดแล้ว หมดแค่นี้ครับผม อันนี้กล่องนึง แล้วก็มีข้างในตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะครับผม เราได้ท่อมาที่เก้าอันแล้วนะตอนนี้ ตรงนี้ล่ะ ไม่ได้ท่อนะผม โอเค ได้ท่อมาเก้าอันนะครับผม ไป ทางออกก็ตรงนี้เลยทุกคน ลองเอาไปแต่งเล่นดูได้ครับผม เอาง่ายๆเราทำให้ปืนเรายิงเป็นกระสุนไฟ แค่นั้นทุกอย่างง่ายหมดเลยครับผม ไป เราไปอัปเดตดีกว่าบ้านหลังที่สาม เอ้ย หลังที่สองดิ ทำไฟเสร็จน่าจะต่อไปหลังที่สามได้อยู่มั้งผมว่า อันนี้เลเวลสิบสอง อย่าเพิ่งยัดครับผม คือผมจะเอามาทำบ้านนี้ให้มันเสร็จก่อนนะ แล้วค่อยยัดทีเดียวเลย ยัดเลเวลนะ โอเค เติมสรุปไปเลยครับผม โอเค หลังที่สองเราเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว มา ทีนี้มาทำการเดินท่อต่อนะครับผม ท่อผมจะต่อจากตรงนี้เลย นี่เลยทุกคน เอ่อ เดี๋ยว เอา เอาหลังนี้ก่อน เอาหลังนี้ก่อน ต่อเข้ามาครับผม โอเค เรียบร้อย นี่ หลังที่สามของเรา มันมีข้างใน อันนี้ให้กดเหมือน quest หรือยังไงไม่รู้ครับผม ยืนฟังก่อนวะทุกคน สำเร็จ ไปที่แคมป์นักจู่โจมวะทุกคน เขาให้เราออกไปข้างนอกวะทุกคน ไป แคมป์นักจู่โจมอยู่ตรงนี้ครับผม โอเค เข้าไปเลยครับผม มา มีอะไรรอเราอยู่ ปืนขึ้นก่อนครับผม ตรงนี้ จู่โจม โจมตีแคมป์ ตรวจสอบร่องรอยก่อนครับผม รอยเท้านะครับผม โอเค สองจุด ครบแล้วใช่ไหม ตามหาแคมป์นักจู่โจม อยู่ตรงไหนละแคมป์ นี่เลย เขาเพิงตีได้ไหม ไม่เอาดีกว่า ยิงเลยครับผม น่าจะตีไม่เข้านะครับผม มันไม่ใช่ผีนะ อันนี้เราก็ใช้ปืนยิงเลยก็ได้ โอเค เรียบร้อยครับผม อุ้ยทำไมมันง่ายจังวะเนี่ย อุ้ยมาอีกนี่หว่าทุกคน ยังไม่หมดทุกคน อีกสองตัว ตีไม่เข้าครับผม พยายามแล้วเมื่อกี้นี้ โอเค ปืนพังพอดีเลย เราขึ้นมาอีกครับผม เอ้า มีอีกว่ะ กำจัดพวกนักจู่โจม อุ้ย มันใช้มีดไฟด้วย เดี๋ยวนะ ยิงครับผม ยิงสู้ แต่นี้น่าจะยิงช้ากว่าที่เราไปเจอที่ป่าหินแดงนะทุกคน หินแดงนะบอกเลยไอ้ตัวนั้นนะตีเร็วจริง โอ้ ของที่ drop ได้ก็ตามนี้เลยครับผม เปลี่ยนชุดเลย เพราะว่าชุดเราจะพังละ ยังไงต่อทีนี้ อันนี้มีกล่องของให้เราค้นนะครับผม ของในกล่องก็ไม่มีอะไรเลยว่ะทุกคน นึกว่าจะได้ไอ้พวกไฟตกแต่งเพิ่มอีกนะครับผม ไม่ได้นะครับผม ไปะ เรากลับไปที่แคมป์ ที่เขาบอกนะครับผม อันนี้มีอีกหนึ่งกล่องที่ผมยังไม่ได้ค้นนะ ไม่มีอะไรเลยวะ มีคบเพลิงหนึ่งอัน แต่ว่า เออ ช่องผม ไม่รู้ว่าจะทิ้งอะไรแล้ววะทุกคน ป่ะ ไม่เอาดีกว่า กลับกันดีกว่าครับผม โอเค กลับมาแล้วครับผม ป่ะ ไปส่ง ไปคุยกับคนนั้นเหมือนเดิมครับผม ช่วยตัวประกันมา เรียบร้อยแล้ว โอเค ของรางวัลของคุณ นี่เลยครับผม โอ้ ได้เป็น ซี โฟร์ แล้วก็ปืน เอ เค ครึ่งกระบอกที่ยังไม่แต่งนะผม แล้วก็มี เหล็กแผ่นเหรอ ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับผม ให้เราตกแต่งบ้าน กดไปเลย เติมไปเลยครับผม โอเค ยังไม่เสร็จ น่าจะรอรอบหน้าครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ไป เราไปดูที่ให้อัปเกรดดีกว่า โอเค คุณลุง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อุ้ย จะยี่สิบแล้วทุกคน อีกนิดเดียว ผมจะได้ชุดแล้วทุกคน โอเค ไม่พอ เดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาเนื้อกับชา แล้วก็ผ้านะครับผม มากลับมาละ นี่เลย ยัดเข้าไปครับผม โอเค ยี่สิบแล้ว ชา แสดงว่ามันขึ้นเร็วอยู่นะทุกคน มา มารับชุดกันดีกว่า นี่เลยครับผม ชุดที่ได้ ชุดผู้ขับไล่นะผม นี่เลยรับ ก็แสดงความยินดีแล้วนะครับผม โอ้ สุดยอดมากเลย วันที่สองผมก็ได้ชุดแล้วทุกคน นั่นแหละครับผม ลองไปทำดูครับผม สรุปก็คือเราใช้อาวุธที่มันติดไฟนะครับผม ตีซอมบี้ จะทำให้เราฆ่าซอมบี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมน่าจะลองลูกซอง น่าจะอยู่กิจกรรมนี้ยาวๆเลยครับผม อาจจะอัปเดตทุกวันเลย โอเคก็ประมาณนี้ครับผม จบไปอีกหนึ่งวันนะครับผม ต่อจากนี้ผมน่าจะ เอ่อ ไปที่ลงบังเกอร์ต่อ เขาบอกว่าบังเกอร์ก็ได้พวกสายไฟต่างๆมานะผม บังเกอร์แล้วก็สถานที่ต่างๆที่มัน drop นะผม โอเค มา สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ถ้าผมเจอเทคนิคอะไรใหม่ๆ หรือใครที่รู้ก็สามารถแนะนำมาได้ใต้คอมเมนต์นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ